แมตช์ที่เหมือนจะยังไม่ตัดสินอะไร
แต่ถ้าดูให้ลึกๆ มันอาจเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ทั้งฤดูกาลเลยก็ได้ เวกัสไม่ได้ตัดสินแชมป์ แต่มันตัดคนออกจากวงลุ้นได้ คือหลายคนมองว่าลาสเวกัสคือแมตช์ชิงแชมป์โลก แต่ความจริงตอนนี้คือ มันยังไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นแชมป์ มันแค่จะบอกว่าใครจะไม่ได้เป็นต่างหาก ตอนนี้ก่อนแข่งเวกัส แลนโด นอริส มี 390 แต้ม ออสการ์ 366 แต้ม ตาม 24 แต้ม แม็กซ์ 341 แต้ม ตาม 49 แต้ม พูดง่ายๆคือยังมี 3 คนในวงลุ้น แต่คนที่ยืนริมหน้าผาสุดคือแม็กซ์เวอร์สแตปเพนนี่แหละ เพราะถ้าเวกัสจบแล้ว นอริสเก็บแต้มหนีแม็กซ์เพิ่มได้สัก 9 แต้มขึ้นไป ชื่อของแม็กซ์จะโดนตัดออกจากสมการลุ้นแชมป์ทันที ที่โคตรน่าสนใจคือเวกัสยังไม่ใช่สนามถนัดของแมคลาเรนด้วยนะ ปีที่แล้วแลนโดยังเคยพังเอง สนามนี้ในความทรงจำคนดู เข้าทาง Mercedes กับ Red Bull มากกว่า แถมปีนี้แข่งกลางคืน ถนนลื่น อุณหภูมิต่ำ อุ่นยางยาก ใครพลาดนิดเดียว มีสิทธิ์พังยกล็อตได้เลย เพราะงั้นเวกัสเลยไม่ใช่นัดชูถ้วย แต่มันคือโต๊ะคัดคนหลุดวงชัดๆ หลังไฟบนสตรีทเมืองบาปดับลงคืนนี้ เราอาจยังไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นแชมป์โลก แต่เราจะรู้แน่ๆว่าใครหมดสิทธิ์เป็นไปแล้วเรียบร้อย นี่แหละ F1 Illusions แล้วคุณล่ะ คิดว่าเวกัสจะตัดใครหลุดวงลุ้นแชมป์ก่อนใคร